สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือรายการคุณเล่าเราขยายกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์นะคะเราพบกันบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ค่ะ30 นาทีที่จะอัปเดตสถานการณ์ทางสังคมกับภาคพลเมืองคุณผู้ชมทางบ้านเล่าเรื่องเข้ามาได้แล้วเดี๋ยวแฟงขยายให้วันนี้ชวนขยายกันถึงเรื่องการพัฒนาเมืองด้วยการสร้างระบบรางรถไฟความเร็วต่างๆค่ะการพัฒนาเมืองที่ถูกพูดถึงนี้กำลังเดินหน้าควบคู่กับการไล่รื้อกลุ่มผู้บุกเบิกเมืองนะคะกลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นแรงงานในเมืองเป็นมานานแล้วค่ะอยู่มานานแล้วกับบนที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยแต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาคือแรงงานภาคบริการราคาถูกของเมืองนะคะบางคนมีอาชีพเข็นรถเข็นไปขายอาหารบางคนก็คือพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์ซักรีดเย็บผ้าและอีกหลายอาชีพไม่มีใครขัดขวางการพัฒนาที่เกิดขึ้นตอนนี้แต่ก็คงไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลังค่ะ
ลูกค้าของเราอยู่ที่นี่ ถ้าเราไปอยู่ที่อื่นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปขายให้ใคร หรือว่าคนที่อยู่ละแวกนี้ถ้าเกิดเขาไม่มีพวกเราอยู่เนี่ยแล้วเขาจะไปซื้อหาอาหารได้ที่ไหน เราก็ร่วมเป็นฟันเฟืองของเมืองไปด้วยกันอยู่แล้ว
ที่อยู่อาศัยที่มั่นคงเนี่ยมันสัมพันธ์กับการเลื่อนสถานะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีชีวิตที่ไม่ต้องเคลื่อนย้าย มีความมั่นคงในการที่จะปักหลัก มันก็ทำให้ชีวิตเขาก็กระเตื้องขึ้น
เพราะเราคิดว่าการถูกอพยพหรือย้ายชุมชนเนี่ยมันไม่ได้พูดถึงแต่เรื่องที่อยู่อาศัยอย่างเดียว มันต้องชี้ให้เห็นถึงความเปราะบางในมิติอื่นๆของคุณภาพชีวิตด้วย
นาทีนี้ไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วรถไฟความเร็วสูงรถไฟเชื่อมเมืองหรือว่ารถไฟเชื่อม3สนามบินนี่กำลังเป็นโครงการที่สร้างความหวังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยและเป็นความหวังว่าจะกระจายความเจริญของเมืองออกไปอยู่ที่อื่นถ้าสร้างเสร็จทั้งหมดอาจจะจินตนาการได้ว่าคุณผู้ชมอาจจะอยู่บ้านในต่างจังหวัดได้อยู่นอกเมืองได้เข้ามาทำงานในพื้นที่กรุงเทพมหานครแหล่งรวมของงานได้เร็วและสะดวกมากขึ้นบางเส้นทางอย่างรถไฟเชื่อม3สนามบินก็คือดอนเมืองสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็สนามบินอู่ตะเภานั่นเป็นพิกัดเส้นทางที่มีการคาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนาควบคู่กับโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหลายท่านอาจจะคุ้นว่าโครงการ EEC นะคะนั่นเป็นธงหลักเลยค่ะสำหรับการคมนาคมเส้นทางที่ถูกพูดถึงนี้เชื่อม3สนามบินมีการเคาะตัวเลขคาดการณ์กันเอาไว้จะสร้างผลตอบแทนทางเศรษฐกิจฟังดีๆนะคะ 650,000 ล้านบาทนี่คือตัวเลขผลตอบแทนทางเศรษฐกิจแต่คุณผู้ชมคะเม็ดเงินก้อนนี้ที่พูดถึง 650,000 ล้านบาทจะเป็นของใครใครจะได้เงินก้อนนี้ไปกระจายไปสู่ใครบ้างยังไม่ชัดค่ะส่วนที่ชัดเจนตอนนี้ก็คือมีชุมชนจำนวนไม่น้อยถูกไล่ ลื้อนะคะออกจากเส้นทางการพัฒนาระบบรางเส้นนี้แล้วค่ะหนึ่งในนั้นก็คือชุมชนบุญร่มไทรอยู่ที่ริมทางรถไฟ ในเขตราชเทวีนะคะลองดูพิกัดชุมชนนี้อยู่ในย่านเศรษฐกิจของกรุงเทพมหานครค่ะชุมชนตรงนี้นะคะหลายๆคนอยู่มานานแล้วค่ะบ้านเป็นเพิงพักสังกะสีมีข้อมูลว่าอยู่กันมาสัก 30-40 ปีค่ะ จุดนี้ที่ปักหมุดสีแดงบุญร่มไทรในเขตราชเทวีค่ะเป็นหนึ่งในชุมชนริมรางรถไฟที่กำลังได้รับผลกระทบอย่างเร่งด่วนซึ่งตอนนี้เขาระบุว่ามี 12 ชุมชนริมรางที่กำลังถูกไล่รื้ออย่างเร่งด่วนนะคะจุดนี้มีการเวนคืนที่ดินของการรถไฟเพื่อจะก่อสร้างฮับรถไฟความเร็วค่ะ ตอนนี้ชุมชนกำลังนับถอยหลังนะคะคุณผู้ชมที่จะต้องย้ายออกจากพื้นที่เดิมภายในเดือนมีนาคมนี้ตามกำหนดการที่การรถไฟแห่งประเทศไทยปักหมุดเอาไว้จะส่งมอบที่ดินให้กับเอกชนเข้ามาพัฒนาโครงการถ้าดิฉันซูมเอาออกมาคุณผู้ชมจะเห็นเลยค่ะว่าจุดนี้อยู่ในย่านเศรษฐกิจจริงๆนะคะชุมชนบุญร่มไทรฝั่งหนึ่งเชื่อมต่อกับสถานีมักกะสันออกไปทางภาคตะวันออกที่ EEC นะคะและอีกฝั่งหนึ่งสามารถเป็นเส้นทางเชื่อมไปยังหัวลำโพงก็ได้ค่ะถ้าทิศใต้ด้านล่างนะคะหรืออีกฝั่งหนึ่งสามารถเชื่อมไปที่สถานีรถไฟฮับใหญ่ของกรุงเทพคือบางซื่อจุดนี้บุญร่มไทรจึงเป็นพิกัดชุมชนเร่งด่วนที่กำลังจะถูกไล่รื้อและชาวบ้านก็เดือดร้อนเช่นกันค่ะ อีกไม่ถึง2 เดือนเท่านั้นนะคะก็คือมีนาคมที่จะต้องถูกไล่ออกไปแต่ดูเหมือนว่าคนที่นี่ยังไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนค่ะคุณผู้ชมเพราะ แม้ก่อนหน้านี้จะมีข้อเสนอตกลงทำโครงการบ้านมั่นคงแล้วแต่ระหว่างรอบ้านมั่นคงสร้างคุณผู้ชมคะมันไม่ใช่วัน2วันแต่ไม่ต่ำกว่า1ปีคำถามคือระหว่างนั้นชาวบ้านอยู่ตรงไหนเป็นกลุ่มรายได้น้อยของเมืองด้วยนะคะคนนี้ค่ะผู้นำชุมชนพี่เชาเกิดอารีเป็นผู้นำชุมชนที่บุญร่มไทร พี่เชาบอกว่าที่นั่นยังมีหลายครอบครัวมีลูกเด็กเล็กแดงมีผู้สูงอายุคนชรายังไม่รู้จะไปนอนที่ไหนในระยะเวลา1ปีนั้นก็เลยมีการรวมตัวการเรียกร้องยื่นข้อเสนอว่าระหว่าง1ปีภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงเอกชนทำได้ไหมบ้านพักชั่วคราวที่อยู่ใกล้กับชุมชนเพื่อรักษาอาชีพชีวิตและปากท้องของคนที่นี่ลองไปดูพิกัดนี้บริบทในชุมชนกับพี่เชาค่ะ
ก็ทั้งสองข้างทางรถไฟเลย ก็คือเขาจะไล่รื้อทั้งหมดเลยแล้วก็ไปอยู่ที่อื่น
กว่าร้อยหลังคาเรือนชุมชนบุญร่มไทรเขตราชเทวี ที่ต้องย้ายออกจากที่ดินริมทางรถไฟที่อยู่อาศัยเดิมภายในเดือนมีนาคมนี้ เพื่อทำการส่งมอบที่ดินให้กับโครงการรถไฟฟ้า 3 สนามบิน
นี่ก็เป็นบ้านที่กำลัง รื้อย้ายไปอันนี้ก็หลังหนึ่งที่ปักรื้อไปละ
คนที่พอจะมีกำลังก็ย้ายไปเช่าที่อยู่ใหม่ บางครอบครัวพอมีต้นทุนก็เลือกกลับภูมิลำเนา แต่หลายครอบครัวก็ยังไม่รู้ทิศทาง ว่าชะตาชีวิตหลังจากนี้จะต้องไปอยู่ที่ไหน
เงินเดือนตาก็แค่ยาม จะพอกินพอเช่าที่ไหนได้อะ ต้องยังไงมันก็ต้องหาที่อยู่ให้ได้แถวเนี้ย
แต่มีข้อเสนอให้เราเนี่ยไปอยู่กับการเคหะที่นู่นที่นี่ซึ่งมันไกลห่างไกลจากชีวิตเดิมเราเนี่ย
เราทำมาหากินไม่ได้นะพวกเราค้าขายอะทำมาหากินไม่ได้ใครจะมาซื้อนี่มันยังมีใกล้โรงเรียนพญาไทสันติราษฎร์อะไรพวกนี้เรายังขายขนมได้มากอันนี้ไม่ได้เลยถ้าไปอยู่ที่อื่น เรารู้ว่าเราบุกรุกที่รถไฟแต่มันก็ต้องให้สมดุลหน่อย
คือพูดง่ายๆว่าลูกค้าของเราอยู่ที่นี่ถ้าเราไปอยู่ที่อื่นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปขายให้ใครหรือว่าคนที่อยู่ละแวกเนี้ยถ้าเกิดเขาไม่มีพวกเราอยู่เนี่ยแล้วเขาจะไปซื้อหาอาหารได้ที่ไหน ก็คือเราก็ร่วมเป็นฟันเฟืองของเมืองไปด้วยกันอยู่แล้ว
จะให้ไปอยู่ไกลจากเมืองนั้นอาจจะต้องเรียนรู้และปรับตัวใหม่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากที่ในวันนี้ต้นทุนที่จะเริ่มก็เท่ากับศูนย์ และระหว่างที่รอบ้านมั่นคงที่อาจใช้เวลาไม่ต่ำกว่า1 ปี พวกเขาจึงมีข้อเสนอบ้านพักชั่วคราวที่ตั้งอยู่ใกล้ชุมชนเดิม เพื่อรักษาวิถีและอาชีพเดิมของพวกเขา
ก็ยังมีบ้านเรือนที่เป็นกลุ่มออมของบุญล้มใสเนี่ยที่ว่าเรายังร่วมกันเรียกร้องอยู่ว่ายังขอที่อยู่ชั่วคราว เพราะว่ายังมีลูกเด็กเล็กแดงหรือว่าคนชราเขายังไม่มีที่ไปที่พักชั่วคราวให้เราได้ไหมอะไรเนี่ย ก็ยังไม่ได้รับการตอบรับจากรัฐบาล นอนอย่างผวา นอนอย่างระวังว่าเขาจะมารื้อบ้านเราเมื่อไหร่เรายังไม่รู้คือการพัฒนาเมืองหรือการพัฒนาประเทศเนี่ยมันก็ต้องดูแลคนที่อยู่ในประเทศด้วยหรือว่าการที่พัฒนา ทางรถไฟเนี่ยมันก็ต้องดูแลคนที่อยู่ริมทางรถไฟด้วยคือมันน่าจะพัฒนาไปร่วมกันดีกว่า
นี่เป็นเรื่องชีวิตคนที่เร่งด่วนนะคะคุณผู้ชมเอาเข้าจริงจริงๆวันนี้วันพรุ่งนี้จะต้องมีการประชุมหารือกันที่กระทรวงคมนาคมเพื่อจะพูดคุยกันใน3เรื่องหลักค่ะก็คือปัญหาที่ดินของการรถไฟจะเอายังไงต่อการจัดสรรที่ดินหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรคดีความที่ชาวบ้านโดนคดีกันไปแล้วก็เยอะจะเดินหน้าอย่างไรและงบประมาณในการแก้โจทย์เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรแต่ว่าปัญหาคือดิฉันใช้คำว่าชาวบ้านถูกเบี้ยวแล้วกันนะคะเพราะว่าหนังสือถูกส่งมาอย่างเร่งด่วนว่างดประชุมไปก่อนเพราะว่าครม.จะมีการประชุมอภิปรายไม่ไว้วางใจปัญหาคือไม่แจ้งว่าจะเริ่มประชุมเมื่อไหร่ตรงนี้เป็นความกังวลใจของคนที่เขาเดือดร้อนอยู่เวลานี้ค่ะปัญหาการไล่รื้อที่อยู่อาศัยของคนริมรางรถไฟเป็นความเดือดร้อนภาพใหญ่เพราะไม่ได้มีแค่ 1-2 ชุมชนเวลานี้มีความไม่มั่นคงกับที่อยู่อาศัยของคนริมรางรถไฟเกือบ 40,000 หลังคาเรือนใน 394 ชุมชนจาก 36 จังหวัดทั่วประเทศไทยค่ะกำลังต้องเตรียมรับมือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาโดยไม่ได้บวกคนเหล่านี้เข้าไปในการพัฒนา หลายชุมชนพยายามจะส่งเสียงว่าพวกเขาขอมีส่วนร่วมกับการแก้โจทย์นี้ได้ไหมและไม่ได้อยากอยู่ฟรีๆอย่างที่หลายคนเข้าใจจึงมีการตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อที่จะออมเงินทุนวางหลักประกันขอซื้อหรือเช่าที่ดินในราคาไม่แพงที่สามารถเอื้อมถึงจุดหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังถึงเรื่องการออมทรัพย์ก็คือชุมชนรถไฟคลองเปล 4 ตำบลคอหงอำเภอหาดใหญ่ที่จังหวัดสงขลาตอนนี้ชุมชนที่นั่นอยู่ระหว่างกระบวนการเตรียมสัญญาเช่าหลังมีมติครม.เมื่อ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองค่ะปลดล็อกให้สามารถที่จะเช่าที่อยู่อาศัยราคาถูกในที่ดินของการรถไฟได้นะคะลองชมภาพบริบทในชุมชนกันหน่อยจุดนี้เป็นชุมชนขนาดเล็กค่ะคุณผู้ชม บ้านอยู่กันแบบชั่วคราวนะคะเพราะว่าเป็นเพิงพักสังกะสีไม่ได้ตั้งถาวรอะไรอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองหาดใหญ่เอาเข้าจริงจุดนี้ค่ะเดิมทีเป็นเส้นทางรถไฟสายหาดใหญ่สงขลาเขาหยุดทำการไปนานแล้วหลายปีค่ะแต่ตอนนี้มีคนอาศัยอยู่ที่นั่นกว่า 30 ครัวเรือนส่วนใหญ่เป็นคนที่มาจากต่างจังหวัดนะคะเข้ามาอยู่จุดนี้เพราะว่ามีการพัฒนาของเมืองเข้ามาทำงานประกอบอาชีพเป็นแรงงานในโรงงานบ้างบางคนรับจ้างก่อสร้างก็มีบางคนเวลานี้รับซื้อของเก่าแล้วก็ยังมีอาชีพค้าขายในตัวเมืองค่ะ เวลานี้ชุมชนกำลังตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อที่จะหาความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยตามหลักเกณฑ์ของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนเราเรียกกันย่อๆว่าพอช.กำหนดให้1สิทธิ์1ครัวเรือนที่เป็นสมาชิกออมเงินเข้าไปในกองทุนค่ะแล้วก็เงินเหล่านั้นจะเป็นเงินตั้งต้นในการไปเช่าที่อยู่อาศัยก่อนจะเข้าสู่กระบวนการทำสัญญาเช่าที่ดินกับการรถไฟแห่งประเทศไทยเรียกง่ายๆว่าเงินที่ออมจะเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันว่าจะเช่าได้และเช่าในราคาถูกในที่ดินของการรถไฟถ้าทำได้จริงทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนสถานะจากผู้บุกรุกตามนิยามของรัฐหรือผู้บุกเบิกที่พวกเขาเรียกกันเป็นผู้เช่าอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
พฤศจิกาธันวามกรากุมภา ยุพาพร100ธันวายุพาพร200สิ่งที่ชุมชนทำนะที่ทำมาแล้วก็จะวางแผนกันมานี่2 เดือนมาแล้วก็คือ เรา เก็บ ออมทรัพย์คือเดือนละ140นี่100เนี่ยเราไหวสำหรับชาว สำหรับต้องการชาวพื้นที่รถไฟเพื่อที่อยู่อาศัย40 บาทนี้ค่าดำเนินการก็มี หลายๆอย่างเช่นไทยเอกสารเวลามาประชุม
โมเดลในเรื่องของการที่มารวมกลุ่มกันนะคะแล้วก็ เช่าที่ดินจากรถไฟเนี่ยมันทำให้เขามีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงแล้วในจากงานวิจัยของพี่นะ ที่อยู่อาศัยที่มั่นคงเนี่ยมันสัมพันธ์กับการเลื่อนสถานะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีชีวิตที่ ที่ไม่ต้องเคลื่อนย้าย มีความมั่นคงในการที่จะปักหลักว่าฉันจะค้าขายตรงนั้น ฉันจะเป็นพนักงานบริษัทนะคะลูกก็ได้เรียนในที่ตรงนั้น มันก็ทำให้ชีวิตเขาก็กระเตื้องขึ้น
แนวรถไฟตรงนี้เลยค่ะนี่เลยค่ะ
เขาก็จะมีสภาพปัญหาก็คือว่าไม่สามารถเข้าถึงไฟฟ้าได้น้ำประปาได้แล้วไม่มีบ้านเลขที่ด้วย ทีนี้คุณภาพชีวิตของเขาพอไม่ได้บ้านเลขที่ไม่ได้ไฟฟ้าเนี่ย เขาก็จะเจอปัญหาเรื่องไฟฟ้าแพงนะครับอย่างที่เราค้นพบว่าชาวบ้านบางหลังเนี่ยจ่ายค่าไฟประมาณ 1,000 1,500 2,000 ก็มีนะครับโดยที่บ้านของเขาเนี่ยเป็นสภาพที่ทรุดโทรมไม่ได้มั่นคงอะไรมากนะครับ
เขต ของรถไฟก็คือ นี่เลยกำแพงนี้เลยค่ะ
อย่างตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้หรอกมันว่าเป็น หมายเลขที่ชั่วคราว ทำอะไรไม่ได้ข้อก่อยก็ไม่ได้ข้อนำก็ไม่ได้ อยากได้ตอนนี้คือที่อยู่และ ทั้งน้ำทั้งไฟด้วยลูกนะมีสามอย่างนี้
การร่วมตัวคือเป้าหมายหลักคือเราต้องการสาธารณูปโภคชุมชนตรงนี้ให้ดีขึ้นมีความมั่นคงขึ้น
นอกจากชุมชนของพวกเขาตอนนี้ชาวบ้านวางแผนที่จะทำแผนที่แล้วก็สำรวจความเดือดร้อนของชุมชนริมรางทั้งหมดในเขตพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะเพื่อจะไปต่อด้วยกันจะมั่นคงหรือไม่มั่นคงต้องทำร่วมกันเพราะมีหลายชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเอาเข้าจริงชีวิตคนริมรางที่กำลังได้รับความเดือดร้อนไม่ได้มีแค่เหนือใต้เท่านั้นนะคะแต่ในพื้นที่ภาคอีสานหลายจุดตอนนี้กำลังถูกเดินหน้าไล่รื้อจุดใหญ่บ้านดิฉันเองพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะคะแต่ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ที่เราเห็นภาพการรวมตัวชุมนุมกันของเครือข่ายประชาสังคมเพื่อสังคมที่เป็นธรรมนะคะเครือข่ายประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือว่า P-Move เราได้เห็นภาพของเครือข่ายฟื้นฟูสร้างสรรค์แล้วก็เครือข่ายชุมชนริมรางรถไฟที่ขอนแก่นปักหมุดรายงานภาพนี้และขึ้นมาร่วมชุมนุมกับ P-Move เมื่อ 20 มกราคมปี 65 ที่ผ่านมานี้เองค่ะเขามีหลายข้อเสนอที่เกิดขึ้นจากการชุมนุมของ P-Move เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนจนเมืองคนที่มีรายได้น้อยในเมืองนะคะแล้วก็กำลังถูกปัญหาไล่รื้อในที่ของการรถไฟนี่เป็นภาพที่ร่วมกันชุมนุมแต่อยากจะให้คุณผู้ชมดูกราฟิกข้อเสนอที่เกิดขึ้นจากการชุมนุมสกัดเอาเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับที่ดินของการรถไฟนี่คือ3ข้อเสนอที่เกิดขึ้น เป็น3ข้อเสนอที่จะใช้ได้กับชุมชนริมรางทั่วประเทศไทยนะคะคุณผู้ชม และจากนี้เอาเฉพาะในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอศิลาจังหวัดขอนแก่นจะมีการสำรวจข้อมูลผู้ได้รับผลกระทบตามเส้นทางพัฒนาของรถไฟซึ่งเชื่อกันว่ามีกว่า 1,000 ครัวเรือนร่วมกับพอช.เตรียมเสนอความเดือดร้อนเหล่านั้นเข้าสู่ครม.และอยากจะให้ครม.ทำตามข้อเสนอทั้ง3ข้อที่คุณผู้ชมได้เห็นข้างต้นเมื่อสักครู่นี้นะคะลองไปสำรวจสถานการณ์ที่ขอนแก่นกันหน่อยค่ะ
สำหรับในพื้นที่ของชุมชนรถไฟในเมืองขอนแก่นเนี่ยสิ่งที่เราให้ความสำคัญคือการทำข้อมูลขึ้นมาจากชาวบ้านหรือคนในชุมชนเป็นหลักนะครับก็ในช่วงที่ผ่านมาเราก็มีการทำข้อมูลเพื่อเดือดร้อนโดยให้อาสาสมัครในชุมชนเองนี่แหละครับในการสำรวจครัวเรือนในชุมชนของเขาเองว่ามันมีครัวเรือนผู้เดือดร้อนที่อยู่ในแนวผลกระทบจากรถไฟอยู่กี่ครัวเรือนอะไรเท่าไหร่แต่ว่าอาจจะต้องทำข้อมูลให้ละเอียดขึ้นในการที่หลังจากนี้ครับก็คือการสำรวจข้อมูลเชิงความเปราะบางทุกมิติเลยทั้งเรื่องถ้าเขาถูกย้ายออกจากพื้นที่เขาจะมีความเปราะบางเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องรายได้เรื่องการเข้าถึงการศึกษาของบุตรหลานอย่างไรบ้างเพราะเราคิดว่าการถูกอพยพหรือย้ายชุมชนเนี่ยมันไม่ได้พูดถึงแต่เรื่องที่อยู่อาศัยอย่างเดียวมันต้องชี้ให้เห็นถึงความเปราะบางในมิติอื่นๆของคุณภาพชีวิตด้วยอะไรอย่างนี้ครับอันนี้คือเป็นเรื่องสำคัญที่หลังจากนี้เนี่ยเราอาจจะชวนคนในชุมชนแล้วก็แกนนำชุมชนเนี่ยทำข้อมูลตรงนี้ให้ชัดเพราะเราคิดว่าถ้ารอให้หน่วยงานรัฐมาทำก็จะไม่ได้ ไม่เกิดประโยชน์นะครับเราคิดว่าข้อมูลมันควรจะมาจากคนที่อยู่อาศัยจริงและเขาเสนอขึ้นไปให้เกิดการแก้ไขปัญหา
ภาพที่เห็นตลอดทั้งรายการเชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นชัดว่าคนจนเมืองคนที่มีรายได้น้อยจำนวนมากในเมืองนะคะเป็นกลุ่มเปราะบางที่อยู่ในเมืองทั่วทุกภาคไม่เฉพาะกรุงเทพมหานครแต่เมื่อเมืองต้องพัฒนาไปเราจะทำอย่างไรให้คนกลุ่มนี้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเมืองที่เกิดขึ้นและไม่ถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลังเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าจำนวนมากคือแรงงานที่ช่วยสร้างเมืองเช่นเดียวกันนะคะบ่ายนี้จึงชวนคุยกันบนโจทย์ที่ยากและท้าทายของสังคมไทยค่ะสองท่านอยู่ในรายการนะคะพี่เจคมสันจันอ่อนจากเครือข่ายสลัมสี่ภาคและอีกหนึ่งท่านค่ะอาจารย์บุญเลิศวิเศษปรีชาอาจารย์คณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอเริ่มต้นที่พี่เจก่อนนะคะเพราะว่าพี่เจก็ทำงานอยู่กับหลายชุมชนอย่างใกล้ชิดเอาเข้าจริงถ้าเราพูดเรื่องความเดือดร้อนชุมชนริมรางชุมชนขอบราง วันนี้เดือดร้อนในประเด็นอะไรบ้างคะเชิญพี่เจค่ะ พี่เจเปิดไมค์ด้วยนะคะ เชิญค่ะ
ตอนนี้เขาก็ได้รับผลกระทบจากโครงการพัฒนาของรัฐระบบรางนี่เยอะพอสมควรนะฮะทั้ง ถ้าเกิดว่าเป็นที่ดินของการรถไฟเนี่ยก็จะมี2ส่วนส่วนที่พัฒนาระบบรางแล้วก็ส่วนที่พัฒนาในเชิงพาณิชย์ในส่วนที่ไม่เป็นรางแล้วก็ที่ว่าเปิดประมูลให้ทางเอกชนเข้ามาพัฒนาพื้นที่นะฮะ ส่วนที่เป็นระบบรางนี่ก็จะมีทั้งเรื่องของรถไฟความเร็วสูงรถไฟทางคู่ที่เห็นกันนะหลายๆเส้นทั้งกรุงเทพ โคราชหนองคายกรุงเทพเชียงใหม่อันนี้ก็มีแผนทางคู่ก็จะมีทั้งทางคู่ทั่วประเทศนะฮะเป็นแผนหมดว่ารถไฟเดิมนี่จะไม่มีรางเดี่ยวแล้วนะครับต่อไปการรถไฟก็จะทำทางคู่ทั้งหมดทั่วประเทศนะครับส่วนพื้นที่ใหญ่ๆที่เป็นแปลงว่างใหญ่ๆของการรถไฟเนี่ยก็เริ่มที่จะ ให้นักลงทุนมาลงทุนในพื้นที่แปลงใหญ่ๆซึ่งถ้าเกิดว่าจะเรียกเป็นชื่อเล่นๆเขาก็จะเป็น POD แล้วพัฒนาระบบ พัฒนาในใกล้ย่านสถานีนะครับก็ส่วนพี่น้องที่อยู่เดิมในพื้นที่เหล่านั้นเนี่ย ที่แต่ก่อนไม่ค่อยมีคนอยู่อาศัยนี่จะได้รับผลกระทบกันหนักนะครับว่าก็จะต้อง ถูกโครงการก่อสร้างบ้างต้องรื้อย้ายไปบ้างอะไรอย่างนี้นะถูกดำเนินคดี ให้ย้ายออกไปนะครับแล้วก็เอาโครงการเหล่านั้นเข้ามาแทนนะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาใหญ่ที่พี่น้องต้องเผชิญอยู่ตอนนี้นะฮะ
ค่ะพี่เจคะจริงๆดูเหมือนพี่น้องก็รอฟังคำตอบจากภาครัฐแต่คดีความมันก็เกิดขึ้น เรื่องแบบนี้มันไม่ควรจบที่คดีความถูกต้องไหมคะ
ถูกครับคือทุกเรื่องถ้าเกิดเป็นในที่ดินของการรถไฟนะครับมันมีโมเดลในการแก้ไขปัญหา ที่ผ่านมาเยอะมากนะฮะโดยไม่ต้องใช้ การฟ้องร้องคดีความในชั้นลงชั้นศาลได้เลยเขาจบกันด้วยการเจรจาพูดคุยในการรถไฟในกระทรวงคมนาคมมันสามารถไปต่อได้ถ้า ทางหน่วยงานหรือทางรัฐบาลใส่ใจนะครับ การ land sharing มาตั้งแต่ตามมติบอร์ด 13 กันยายน 43 ของการรถไฟเองเนี่ยก็มีแนวกรอบแนวการแก้ไขปัญหาไว้อยู่แล้วนะฮะเรื่องการแก้ไขปัญหาคดีความอันนี้ก็มีหลายๆกรณีเป็นตัวอย่างเช่นการเอานำไปให้เช่าชั่วคราวสำหรับผู้ที่ถูกดำเนินคดีจากผู้บุกรุกเขาก็จะกลายเป็นผู้เช่าที่ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งอันนี้การรถไฟก็ทำได้นะฮะเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ควรจะให้ชาวบ้านต้องไปขึ้นเรื่องขึ้นศาลกันเลยคุยกันดีๆก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะมันมีต้นทุนค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องถึงโรงถึงศาลอย่างที่บอกไปนะคะจริงๆวันนี้ก็มีหลายร้อยคดีที่เกิดขึ้นอาจารย์บุญเลิศคะอยากจะคุยต่อเพราะว่าอาจารย์ก็ใกล้ชิดแล้วก็ลงไปสัมผัสกับชุมชนริมรางรถไฟที่กำลังจะถูกไล่เลื้ออยู่หลายชุมชนค่ะอาจารย์แต่ว่าเอาเข้าจริงค่ะอาจารย์เห็นอะไรจากเรื่องนี้และอาจารย์มองอย่างไรเวลาภาครัฐพูดว่ากลุ่มนี้คุณบุกรุกนี่แต่ในขณะเดียวกันชาวบ้านพยายามที่จะอภิปรายตอบว่าเขาคือผู้บุกเบิกของเมืองถ้าเราก้าวไม่พ้นวาทกรรมนี้สงสัยจะไปต่อไม่ได้ค่ะเชิญอาจารย์ค่ะ
ครับคือผมคิดว่าคนจำนวนมากที่มีท่าที รังเกียจคนในชุมชนในอัดหรือว่าถ้าไม่รังเกียจแต่ว่าจะชะงักว่าเอ๊ะเราจะไปช่วยคนกลุ่มนี้ได้ยังไงในเมื่อเขาเป็นผู้บุกรุกเนี่ยผมคิดว่าเป็นการมองปัญหาโดยที่ไม่ได้เข้าใจมิติทางประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชุมชนนะครับเวลาเราใช้คำว่าบุกรุกเนี่ยเราจะชวนให้นึกว่าเจ้าของที่ดินเขามีที่ดินที่ใช้ประโยชน์ล้อมรั้วเอาไว้แล้วก็คนก็ตัดลวดหนามเข้าไปบุกรุกปลูกบ้านนะครับแต่ในความเป็นจริงก็คือว่าชุมชนที่เขาไปก่อตั้งบ้านเรือนอยู่ในที่ดินการรถไฟเนี่ยเขาไม่ได้ทำเช่นนั้นนะครับเขาไปอยู่โดยที่เจ้าของ ที่ดินคือการรถไฟเองก็รับรู้การเข้าไปอยู่ของพวกเขาในระยะแรกๆโดยเฉพาะชุมชนริมทางรถไฟย่านมักกะสันนะครับตรงที่ผมลงชุมชนอยู่ตั้งแต่ชุมชนหลังโรงพยาบาลเดชาซึ่งต่อเนื่องมาจากโรงงานมักกะสันนะคนรุ่นแรกคือคนทำงานซึ่งเป็นพนักงานการรถไฟหรือลูกหลานของพนักงานการรถไฟซึ่งพอทำงานแล้วคุณปู่เกษียณคุณพ่อเกษียณลูกหลานไม่มีที่อยู่อ่ะ พอหมดทำงานเสร็จครบ60 ปีต้องออกจากบ้านพักรถไฟนะคนเหล่านี้ไม่มีที่อยู่ก็จึงมาอยู่บ้านพักรถไฟดังนั้นจึงควรจะมองพวกเขาเป็นผู้บุกเบิกนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นผู้บุกรุกการมองผู้บุกรุกเป็นการมองมิติทางกฎหมายโดยที่ไม่เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์แล้วก็ไม่เชื่อมโยงกับมิติทางสังคมว่าเอาเข้าจริงแล้วได้ถามชาวบ้านรุ่นหลังก็เข้ามาอยู่เขาจะบอกว่าการมาอยู่ของพวกเขาเนี่ยช่วยให้ที่ดินมีการพัฒนาด้วย
อืม
ตรงกันข้ามถ้าปล่อยให้ที่ดินรกร้างเป็นต้นอ้อเป็นต้นกกเนี่ยชาวบ้านรุ่นก่อนจะบอกว่าเมื่อก่อนน่ากลัวนะครับ คนเดินผ่านยังมีคนสูบยากันยังมีปล้นชิงแต่ว่าการมีคนมาอยู่มีบ้านเรือนต่างหากที่ทำให้ความเจริญเกิดขึ้นตรงนั้นนะครับแล้วก็ทำให้บ้านเรือน ทำให้ที่ดินตรงนั้นไม่ได้เป็นที่ที่น่ากลัวเหมือนกับที่เราเข้าใจกันครับผม
ค่ะถ้าฟังจากอาจารย์มุลเลอร์คุณผู้ชมจะเห็นว่ามิติของความเป็นเมืองค่ะมันไม่ได้มีแค่การพัฒนาเศรษฐกิจแต่มันมีมิติของสังคมและชีวิตของเมืองอยู่ในนั้นด้วยซึ่งคนกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ช่วยเมืองด้วยเช่นเดียวกันพี่เจคะเอาเข้าจริงเรื่องนี้เราคุยกันหลายรอบแล้วทางพี่เจและเครือข่ายก็เข้าไปคุยรัฐบาลคุยกับรัฐบาลอยู่หลายครั้งนะคะมีความพยายามในการเคาะมติครม.ให้เช่าที่ดินและชาวบ้านก็บอกเขาไม่ได้อยากอยู่ฟรีแต่สิ่งที่น่าจับตาจากมติครม.นี้แฟนถามพี่เจตรงๆเลยค่ะมันเป็นไปได้จริงไหมคะมันมีความจริงใจเกิดขึ้นบ้างหรือยังคะ
ถ้าจะพูดถึงมติครม.เมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยฮะไม่กี่วันเนี่ย ตอนนี้เรายัง คือสิ่งที่เราเสนอนะฮะชุมชนริมทางรถไฟเสนอมันไม่ใช่เรื่องใหม่ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายนะฮะเป็นสิ่งที่เคยทำมาแล้วก็คือเพียงแค่ให้เอานำมติบอร์ด 13 กันยายน 43 เนี่ยมาเป็นมติครม.ให้ใช้กับพี่น้องคนยากคนจนในที่ดินของการรถไฟทั่วประเทศซึ่งแต่เดิมเนี่ยมันถูก จำกัดไว้ที่แค่ 61 ชุมชนแต่เราเพียงแค่อยากจะเปิดให้มันเป็นพี่น้องคนจนทั่วประเทศได้ใช้กันนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องเก่า อันที่สองคือเรื่องการแก้ไขปัญหาคดีเมื่อกี้คุยไปแล้วนะฮะว่ามันควรจะมีกลไกวิธีการซึ่งมันมีอยู่แล้วก็ไม่ควรจะต้องใช้ในการดำเนินคดีกัน ก็ประกาศให้เป็นมติครม.ซะจะเป็นกรอบการแก้ไขปัญหากันแล้วก็มีนโยบายเรื่องงบประมาณบางส่วนสำหรับชุมชนที่โดนผลกระทบต้องรื้อย้ายเร่งด่วนอะไรจริงๆอันนี้นะฮะก็ควรจะสนับสนุนเขา นะแต่เรื่องรูปธรรมที่ผ่านเรื่องรูปธรรมที่เสนอเข้าครม.วันที่1 กุมภาพันธ์ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย การติดตามการแก้ไขปัญหาในระดับการปฏิบัติสำหรับกระทรวงคมนาคมและการรถไฟเองเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ถูก รับไปปฏิบัติอย่างแท้จริงนะฮะเพราะว่ายังไม่มีการเปิดประชุมของคณะกรรมการ ชุดกระทรวงคมนาคมนะฮะทั้งระดับคณะทำงานและคณะอนุกรรมการซึ่งได้มีการพูดคุยกับทางรัฐบาลไว้ว่าจะมีการพูดคุยวันที่ 17-18 ที่จะถึงนี้แต่ปรากฏว่ากระทรวงกลับไม่ส่งสัญญาณมาเลยว่าจะมีการประชุมหรือเปล่าแต่มีหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนี่แจ้งมาคร่าวๆว่าคงต้องเลื่อนนะฮะอันนี้เป็นเรื่องแรกเลยว่าหลังจากการเข้าครม.แล้วเนี่ยของ P-Move เนี่ยถูกเบี้ยวไปแล้ว1อันนะฮะซึ่งไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตด้วยเรื่องแค่เปิดประชุม
อืม
กับเบี้ยวนะฮะว่าอันนี้ต้องพูดตามตรงเลยว่าเบี้ยวกันนะครับ
ค่ะก็เห็นชัดเจนว่ายังไม่มีการเคลื่อนไหว
ทำให้พี่น้องยังไม่ไว้วางใจว่า พี่น้อง ยังไม่ไว้วางใจเรื่องมติครม.ที่จะถูกนำมาใช้เป็นรูปธรรมนะฮะตอนนี้ยังไม่ไว้วางใจมากเท่าไหร่
ยังไม่ไว้วางใจและยังไม่มีความมั่นคงเกิดขึ้นจริงนะคะคงต้องถามอาจารย์บุญเลิศต่อในแง่ทางออกค่ะอาจารย์คะ บ้านงานอนาคตของคนกลุ่มนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ก็อยู่ในเมืองนี่แหละค่ะอาจารย์แต่จะทำยังไงให้คนจนเมืองคนรายได้น้อย อยู่ได้ภายใต้สมการการพัฒนาเมืองค่ะอาจารย์คะ
ผมว่าหัวใจสำคัญของการพิจารณาเรื่องนี้ก็คือว่าต้องเปลี่ยนวิธีคิดจากที่ดินหรือพื้นที่ในเมืองเนี่ยแต่เดิมเนี่ยผมคิดว่าความคิดกระแสหลักเนี่ยก็คือจะมองว่าที่ดินในเมืองเป็นที่ดินที่มีมูลค่าทางเขตเศรษฐกิจ ดังนั้นใครที่จะใช้ที่ดินตรงนี้ต้องเป็นคนที่มีสตางค์มากมาทำงานเพื่อลงทุนทำธุรกิจโครงการใหญ่ๆวิธีคิดแบบนี้การแสวงหากำไรจากที่ดินครับผมคิดว่าการก็เรียกพูดให้กระชับง่ายๆคือการทำให้ที่ดินเมืองเป็นสินค้านะครับมันก็จะทำให้ขับไล่ให้คนจนซึ่งไม่มีรายได้เพียงพอเนี่ยที่เขาจะไปประมูลแข่งประมูลซื้อที่ดินเนี่ยถูกเบียดขับออกจากเมืองซึ่งผมว่าการพัฒนาเช่นนี้เนี่ยเป็นการพัฒนาที่เบียดขับคนออกจากเมืองแล้วเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเมืองไม่สามารถจะอยู่ได้นะครับถ้าหากปราศจากแรงงานของคนจน ดังนั้นเนี่ยการพัฒนาเมืองที่ควรจะเป็นผมก็วิธีคิด ก็คือว่าต้องยอมรับว่าเราอาจจะได้ผลกำไรไม่เต็ม 100% แต่การให้สังคมเมืองทำให้คนเมืองอยู่ด้วยกันได้เนี่ยเป็นสิ่งที่พึงจะเป็นมากกว่าที่จะทำให้เมืองอยู่ด้วยกันได้นะครับมิฉะนั้นแล้วก็จะเกิดความขัดแย้งนะครับมิฉะนั้นแล้วคนที่ถูกขับไล่ถูกฟ้องขับไล่ แล้วเราจะมีความยินดีได้ยังไงถ้าคนเหล่านี้ต้องกลายเป็นผู้ไร้ที่อยู่อาศัยคนเหล่านี้ต้องกลายเป็นเด็กต้องออกจากโรงเรียนไปอยู่ในมีคุณภาพชีวิตที่แย่กว่าเดิมโครงการที่พูดว่าโครงการนี้เราไปรถไฟความเร็วสูงเราจะมีความภูมิใจได้ยังไงเมื่อโครงการนี้มันได้มาจากการขับไล่คนทำให้คนไร้ที่อยู่หรือแม้แต่โครงการพัฒนาพื้นที่มักกะสันนะครับถ้าหากว่าจะสร้างเป็นคอมเพล็กซ์อะไรต่างๆจะมีความภูมิใจได้ยังไงถ้าเกิดมีคนมาบอกว่าเบื้องหลังของที่มาของโครงการเหล่านี้มาจากชีวิตของคนที่ต้องถูกขับไล่ออกจากที่อยู่เดิม
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าวิธีคิดอย่างนี้ไม่ใช่วิธีคิดที่ใหม่ถอดด้ามนะครับคือก่อนหน้านี้การรถไฟเองก็เคยยอมรับการรถไฟเองก็เคยยอมรับที่จะให้คนจนได้เช่าที่ดินอย่างกรณีชุมชนทับเก้าเมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้วการรถไฟก็เคยยอมให้ชุมชนได้เช่าดังนั้นสิ่งที่กระบวนการเคลื่อนไหวก็พูดกันวันนี้ก็แค่บอกว่าขอให้รถไฟการรถไฟช่วยทำเหมือนกับที่เคยทำให้กรณีอื่นๆช่วยเอา apply ช่วยเอาประยุกต์ในหลักเดียวกันเนี่ยมารองรับมาให้การรองรับกับชุมชนที่กำลังจะถูกไล่รื้อจากโครงการพัฒนาของการรถไฟนะครับซึ่งผมคิดว่าหนึ่งคือหลักคิดอย่าคิดเรื่องกำไรฝ่ายเดียวแต่คิดถึงประโยชน์เชิงสังคม
ค่ะ
อันที่สองในเชิงปฏิบัติมันเคยมีความเป็นไปได้และเคยเป็นไปแล้วครับผม
ค่ะคือชัดเจนใช่ไหมคะอาจารย์ว่ามีกรอบแนวทางอยู่แล้วเหลือแค่ทำ
ใช่ครับ
ซึ่งดูไม่ยาก
ซึ่งดูไม่ยากแต่ดูเหมือนว่าระยะหลังนี่เหมือนกับว่าผลประโยชน์ของที่ดินจะมีมูลค่ามากหรืออย่างไรนะครับ จึงทำให้การผ่อนปลนการจะยอมเอาที่ดินให้ชุมชนเนี่ยจึง การนำมติครม.มาสู่การปฏิบัติจึงล่าช้าอย่างที่ คุณคมสันพูดไปเมื่อครู่เนี่ยครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเครื่องคิดเลขอาจจะต้องถูกกดตัวเลขใหม่ค่ะคำนวณเฉพาะตัวเลขทางเศรษฐกิจไม่พอค่ะวันนี้ยังมีมิติสังคมอื่นๆที่ทั้งพีเจแล้วก็อาจารย์บุญเลิศพูดถึงนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะที่ร่วมพูดคุยในรายการนะคะ แล้วก็ชัดเจนค่ะคุณผู้ชมว่าการพัฒนาเมืองมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้เพียงเฉพาะมีแค่ตึกรามบ้านช่องและทุนขนาดใหญ่นะคะโจทย์สำคัญคือแรงงานในเมืองจะไปต่ออย่างไรในสถานการณ์นี้ที่เราต่างมีโจทย์ของรายได้และเงินในกระเป๋าที่ไม่มากเท่าไหร่นะคะนั่นคือเรื่องที่ต้องคุยกันต่อค่ะบนโจทย์ของที่ดินริมทางรถไฟซึ่งเป็นเรื่องร้อนเรื่องใหญ่ของสังคมไทยท่ามกลางการพัฒนานะคะวันนี้หมดเวลาของคุณเล่าเราขยายพรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ